สวัสดีครับนี่เอาปลาขึ้นรถกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับนะที่เอาปลาใส่รถออก
ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ลงมา
มีปลาอะไรบ้าง
ไม่ไหวสวย
อ๋อสวายสวยด้วยเหรอเออ สวายสวยๆตัวงามๆนี่ครับปลาสวาย ใส่แบบนี้ครับวิ่งไปสบายไม่ต้องกลัวถุงรั่ว แถวแถว
นะอ่ะพอ นี้อันนี้ของลูกค้านะ อันนี้ของเธอสองสี่หกเจ็ด ไม่ได้
เป็นปลาสวายนะครับ ใส่ลังไปครับวันนี้
เพิ่มเลยนะ
ฝาไหม
เนี่ย
อะไรอะไรเหรอ อันนี้คือปลาอะไร
สว่างหนึ่งบาทห้าสิบปลาสวย
ปลาสวายเหรอโอ้โอเค สวาย สวายนะ ไม่ใช่ปลาบึกนะ สวายใส่ลังไปเลยครับวันนี้ใส่ลังกับใส่ถังครับใส่ถังขาวใส่ได้สองอย่างครับนะขนย้ายสบายๆไปไกลๆได้เลยครับไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องถุงรั่วครับ ตัวใหญ่ต้องใส่แบบนี้ครับเหมือนปลานิลนะครับนะฮะปลานิลเห็นไหมฮะผมก็ทำงานใส่รถออกไปเลยครับ ลูกค้าต้องการไซส์ใหญ่ๆก็ใส่รถออกไปเลย เรียบร้อยครับ
เราเธอไม่เชื่อไหม ไม่เชื่อเหรอ
ไม่มีเลยไม่ได้เตรียมมาเลย
ไอ้ที่เขียวข้างบน
มันเพื่อผ้าใบ
ยันยันติดไหม เวลาวิ่งไปมันจะหกป่ะต้องเอาเชือกผูกนะ ไม่งั้นต้องเอาอะไรดันล่าง
เรียบร้อยก่อนดีกว่า
อ๋อคอกนี่เข้าไปข้างในได้เหรอ
ได้
อ๋องั้นเข้าไปดันดันถังก็อยู่แล้ว
อ๋อตรงนี้ไม่ได้ครับ ตรงนี้มันต้องกั้นไว้ตรงนี้เลย
อ๋อ อ๋อเชือกกระผูกงั้นถังวิ่ง
เดี๋ยวหกเป็น
เนี่ยอันนี้ห้อยเธอเธอไม่ได้เก็บเชือก
ใช่เดี๋ยวเขาต้องจัดใหม่ ถัง ถังลัง ไปอันนี้ก็คือปลาบึกครับเหมือนเดิมครับปลาบึกเรายังอยู่นะครับทุกคน
ได้
นี่ลูกปลาบึกแจมแจม
มันเยอะหรือเปล่า ฮะ ไม่ก็คือมันไม่เยอะมันจะยากอะ แต่มันไม่คุ้มเพราะมันมีค่าใช้จ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เขามาจับปากบ่อ ให้แม่ค้ามาซื้อปากบ่ออ่ะ
อ๋อแล้วพี่จับเองคิดมันลาก
เหรออ๋อ อ๋อคิดว่าเขามาจับนี่เขาเขาเขามีของเขามาครบ
ได้ผมมีมาครบหมดแหละแต่คราวนี้ว่า
เราไม่คุ้ม
เออทุกอันเลย
เขาเขาถ้าเกิดมันน้อยเขาไม่คุ้มเขาดิ
ที่ทางล่างเขาต้องเอา
คนละห้าร้อยค่าของอุปกรณ์เนี่ย
ที่เราลากแล้วก็มาข้ามเนี่ยโอเคนะ
อุปกรณ์
ไม่ได้ไม่ได้
อวนเท่าไหร่
เยอะแยะไม่ใช่อย่างนั้น
ถ้าอวนสามสี่ร้อยอ่ะ
หู หูหู
ผูกทุกอันเลยผูกทุกถังเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันวิ่งล้ม ถังก็ล้ม
นะ พูดพลังได้นะ เนี่ยมีความเป็นที่ไหนด้วย
เดี๋ยววิ่งไปถังล้ม
พูดพลังได้ป่ะ ถ้าเราลากแล้ว ให้เขามาซื้อปากบ่อได้
อ๋อ
ได้ครับไม่งั้นคือ ผมไม่ ผมไม่มาหรอกราคามันน้อย เพราะค่าใช้จ่ายเขามาทีเกือบหมื่นเป็นหมื่นค่าคนงานค่าอะไร
อืม
หรือเขาจะซื้อเขาก็ซื้อ
เอ๊ะถังเนี่ยเราล้างไปที่ไหนได้เนี่ย ไอ้นายล้างให้ดีพี่ต้องดูแต่บอกเขาไม่ค่อยรู้เรื่องพี่ขับไปล้มเลยนะหกหมดแหละ ล้างเลิงหกหมดแหละ ล้างมันหลุดได้นะซ้อนก็จริงอ่ะ
ต้องล้างให้ดี
มีข้างในมีที่ล้างไหม
ไม่มีเลย มีก็
ของก็ล้างแล้วก็เอาเอาเอาถังคล้องเข้าไป คล้องคล้องกับถังอีกทีกันแบบให้มันโยงเหมือนผูกถุงอะ
เดี๋ยวไปถึงโน่นไปไปถ่ายรถแล้วก็ให้ไอ้น้องให้มัน นั่นล้างให้มันไปต้น
มันมันติดผ้าใบไงลำบากเออ หกหมดเอาอะไรมาดันท้ายได้
แล้ว
ผูกไม่รู้เรื่อง
ว่าเอาลังเข้าไว้
มาดัน
อ่ามันจะมันได้มาดันกัน
อ่าใช่ใช่แล้วก็เอาฝามาเพิ่ม
อ่าใช่
ต้องใครบอกว่าเขาไม่เข้าใจ อ่ะประมาณนี้ครับ
เนี่ย เออ
ประมาณนี้ครับนะฮะเอาปลาสวายขึ้นรถเรียบร้อยทุกคน นี่ก็เราตอนนี้ก็จะมีปลา ปลานิลปลาสวายปลายี่สกนะครับ ตะเพียนเรามีทุกไซส์นะครับนะฮะ ใครจะซื้อเอาไป ทำอะไรก็แล้วแต่ เรา คิดราคากันเองครับช่วงนี้อากาศเย็นๆ ตะเพียนปล่อยสวนตัวใหญ่ๆโม่งๆมี อันนั้นปลาบึก ลูกปลาบึก มีปลาอะไรบ้างตอนนี้ อากาศเย็นๆอย่างนี้จะชวนน้องๆไปลากปลาก็ กลัวน้องจะต้าน น้ำแข็งไม่ไหว ได้ข่าวว่าบางที่เป็นน้ำแข็งเลยใช่ไหม อันนี้ก็บริเวณ ฟาร์มปลานะครับนะอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นแม่บ้านครับ แม่บ้านมือโปร สนใจติดต่อได้คิดราคากันเอง
ใช่ก็บอกที่ดูจากความแค่นั้นได้เลยนะครับ ที่รถบริการหน้าบ้านกันแล้วนะครับ หอมแดงครับเป็นหอมไหม้จากศรีสะเกษครับ ที่หัวใหญ่ไซส์จัมโบ้เลยนะครับ
ปังปังเรียกหอมหน่อย
บาทนะครับ ร้อยบาทนะครับ สนใจ
กังเรียกไอ้กัง
เรียกกันได้เลย มีรถบริการหน้าบ้านกันแล้วนะครับ หอมแดงครับหัวใหญ่ไซส์จัมโบ้เลยนะครับ
พอแล้ว พอแล้ว ไม่เป็นไร เขาเลยไปแล้ว หอมศรีสะเกษอะถูกนะ แต่เราต้องเอามาแฝนมันยังสดอยู่ ไม่รู้เขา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 หนาวเขาเขาโฆษณาไปอย่างนั้นแหละเขาไม่ได้ขายนะ คนถ้าขายก็ต้องต้องมอง ใครมาก็สังเกตดูรั้วเลยนะครับนะ รั้วสแตนเลสยาวๆนะครับ เป็นไงหกไหม ข้างบนน่ะจะล้มลงมาป่ะเหอะ ถ้าถ้าขับสบายๆก็คงไม่หลุดหรอก
ไปตรงเลนก่อน
ฮะ
ไปลงตรงเลนก่อน
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ข้างบนน่ะมันไม่มีอะไรผูกไม่ใช่เหรอ ผ้าใบมันสามารถล้างได้ไหม
มันไม่ได้ครับเพราะใบมันไม่อยู่
มันทำยังไงก็ได้ไม่ให้รางมันมันหลุดจากตะขอก็จบแล้ว แต่คนขับมารู้ ใช่เรียบร้อย ถังออกสามใบ
นี่เพิ่งกลับจากนครพนมเมื่อคืนกันนะเนี่ย
โอ้โห
ตั้งตั้งตั้งไปด้วยนะ
ไอ้ตั้มลงมา
นครพนม
วันนี้
นครพนมนี่ไปถึงในเมืองเลยไหม
เลยไปครับเลยไป อีกสามสี่สิบโลไปท่าอุเทน
อ๋อเลยไปอีกเหรอ
ไปเอาปลานิลเข้าไทยอ่ะเข้า
ปลานิล
คาราตองตั้นเลย
ปลานิลในที่เขาเลี้ยงใช่ไหม ปลานิลใหญ่
ใช่ ปลานิลกระชังอ่ะ
เออ เอามาทิ้งกี่ตันนะคันหนึ่งอะ
คันละสองตันนะ
คันละสองตันอืมเอามาก็ยังเป็นใช่ไหมมาถึงเราอะ
เป็นครับต้องเป็นครับถ้าใครตายได้ไม่เกินห้าสิบโล
อ๋อ อ๋อ
มันเข้าไอ้นี่ไป เข้าห้องเย็นแล้วเขาขึ้นในนี่ไง อ่าทำส่งนอกมันต้องเป็นปลาแม่น้ำโขงอย่างเดียว
อืม
มันจะไม่มีกลิ่น
อ๋อ น้ำไหลน้ำไหล
ใช่ปลาน้ำไหล
นี่ลูกค้าก็มาซื้อปลานะครับ จอดด้านนี้เลยก็ได้ครับด้านนี้เลย <laughs> อ๋อหลบรถหลบรถ
ไปแล้วครับ
<laughs> ครับครับ อ้าว ปลาอะไรปลาดุกเหรอ ปลาดุกครับ ลูกค้าก็มาซื้อปลาดุก เอาไปปล่อยที่ไหนครับเนี่ย
เลี้ยง เลี้ยงบ่อ บ่อเต็นท์
บ่อเต็นท์บ่อผ้าใบอ๋อ
เลี้ยงปลาเหยื่อ
เคยเลี้ยงแล้วใช่ไหม
เลี้ยง เลี้ยงเป็นปีแล้ว
เออเหรออ๋อ
คือตอนนี้ไม่ค่อยลงเพราะว่าอากาศมันหนาว
โอ้หนาวเนาะ
ไปกินเหยื่อแล้วก็
ปลาแข็งเหรอ <laughs> อยู่ในผ้าใบ ถ้าเย็นๆก็โอ้โหเนาะ ปลาว่ายไม่เป็นเลยมั้ง
เหยื่อกันแล้วแหละ
อ๋อไม่กินเหยื่อใช่มันไม่ย่อยไง คือเขาไม่ได้ออกกำลังกายอ่ะ
ง่าย เราดูบอลก็ไม่ค่อย
<laughs> เออ
แถว อัมพวา
อัมพวาเราเนี่ยนะ มีคนเลี้ยงเยอะนะ ก็มีคนเลี้ยงเยอะเหมือนกันนะ
เลี้ยงเยอะแต่หาขาย
เห็นลูกค้ามาเอาปลาที่นี่หลายเจ้าแล้ว
แต่หาขายขายราคามันตกขายขายไม่ได้
โอ้โหช่วงนี้มันอย่างนี้แหละครับ
ตรงนี้ขายดีตอนนี้ราคาบ่อเพราะมันเป็นสะเดา
อ๋อ สะเดาออก
แต่ปกตินะ
เขาเออหันมากินปลาดุกแล้วเมื่อก่อนก็ฮิตปลาหมอ
เลี้ยงไม่คุ้มอันนี้เขาขายปลาเหยื่อ ขายพวกไปตกเบ็ด
อ๋อไปตกอ๋อ
เป็นเหยื่อให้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 ฝรั่งตกเบ็ด ที่บอกเขาว่างกับที่บอก
เหรอ
เพราะว่าเขาหยุดก่อนเพราะว่าปลามันไม่โต
อ๋อ
เพิ่งจะโต
เขาไปตกที่ไหนอะปลาเหยื่อ
ตกตามแม่น้ำ
อืมพวกฝรั่งก็ชอบเหรอเหรอ
พวกพวก พวกทัวร์มาลง
อ๋อ
เลี้ยงเดือน ตัวหนึ่งก็สิบตัวโลตัวเดือนเดือนสิบวัน
ส่วนมากเขาเอาไปตกปลาอะไรกัน
รู้ตกตามแม่น้ำอ่ะจะมีทัวร์มาเอาทีห้าร้อยตัว
<laughs>
ทัวร์ทัวร์หนึ่ง
อืม เหรอ
ห้าร้อยตัวพันตัว
ทัวร์นี่เขามาพักที่นี่เลยหรือมา
มามาเป็นอาทิตย์เลย
อ๋อเป็นอาทิตย์เลยพักที่อัมพวาเนี่ยนะไปพักที่ไหนอะ
แต่ตามรีสอร์ทมัน
ตามรีสอร์ทอะนะริมแม่น้ำอะนะ
มันมีโซเชียลไง พอโซเชียลว่าอย่างงู้นอย่างนี้ตกขึ้นมาอย่างงู้นอย่างนี้มีก็เลยเข้า
ครับอืม
อันนี้เขาหาพันปลาไหลอยู่
เหรอ ปลาไหลอะ
ปลาไหลไปเลี้ยงกันไหม
ปลาไหลผมไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงกันที่ไหนนะ คุ้นคุ้นหูเหมือนกันปลาไหลเนี่ย แหม ปลาไหลเหรอ เอ๊ะปลาไหลรู้สึกจะแถวอยุธยาเปล่าไม่รู้ อืม เรียบร้อยไหม มีปลาดุก ปลาดุกรัสเซีย อากาศหนาวครับคนช่างก็ไม่ค่อยจะเปรียว ปลาก็ไม่เปรียวหรอปลาเปรียวไหม <laughs> ปลา ปลาเปรียวอยู่ครับทุกคน แต่คนช่างไม่เปรียว มาดูปลาในอ่างดีกว่าในถุงอะ นี่นี่นี่อยู่ในถุง พอดีแขนไม่ค่อยดีอ้อ อ้อไอแขนแขนยกปลายังยกไม่ได้เลย ครับผม อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอบินไหม อืมปลาดุก ปลาดุกสวยๆเปรียวๆครับปิดๆพุ่งปุดๆพอดีแขนข้างซ้ายมีปัญหานิดหน่อยครับต้องขออภัยโดยยกถุงไม่ได้เลยแขน อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ